ว้าว ต้มยำปลากระพงนะครับทุกคน ตอนนี้ต้มให้เดือดก่อนแล้วค่อยมาปรุงนะครับ เติมพริกไว้ด้วยนะครับ เติมพริก โอ้โห เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้มยำปลากระพงนะครับทุกคนบ้า เดือดปุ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 ดนะครับแซ่บแซ่บจวดจวดเลยครับทุกคน โอเคครับ ทุกคนเดี๋ยวไปจัดจานกันเลย ต้มยำปลากระพงนะครับทุกคน เปื่อยๆแซ่บๆ
จิมกา แมวมองโอนกุ๊บกุ๊บเนี่ยนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับผมนะประแดงเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนได้เวลาหิวได้เวลาทานข้าวตอนเย็นนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ นก็ จัดเลยนะครับทานข้าวด้วยกันนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาแซ่บมาจวดคือเก่านะครับทุกคนนะวันนี้ก็หยุดนะครับอยู่บ้านนะครับนะวันนี้ก็มีเป็น ต้มยำนะครับปลากระพงนะครับทุกคนนะไปตลาดซื้อปลากระพงมาก็ ให้คุณยาย ต้มให้นะครับต้มยำปลากระพงนะครับนะแล้วก็เป็นลูกมือช่วยด้วย <laughs> ด้วยนะนอกจากต้มยำปลากระพงแล้วนะครับทุกคนก็ยังมีเป็นหูหมูนะครับทุกคนนะ หูหมูหรือว่าหน้ากากหมูนะครับทุกคนนะ ก็ให้เขาหั่นให้เรียบร้อยนะครับนะที่บ้านเราไม่ค่อยมีมีมีดนะครับมีมีดแต่มีดไม่คมนะครับก็ให้เขาหั่นเสร็จเรียบร้อย อืมอร่อยนะครับทุกคน <laughs> น้ำลายไหล <laughs> นะนอกจากต้มหัวหมูแล้วก็มีน้ำจิ้มแบบสูตรเด็ดนะครับทุกคนทุกคนนะเป็นน้ำจิ้มของ ร้านเขาเองนะครับทุกคนนะอืมเป็นน้ำจิ้มแบบหวานเปรี้ยวไม่หวานนะครับเผ็ดเปรี้ยวนะครับทุกคน อืมไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะทุกคนนะก็แซ่บๆจดๆผักก็นะคือเกานะครับทุกคนนะผักคงผักขาแตงกวานะผักขึ้นช่ายต้นหอมนะครับทุกคนนะมามามาก็แซ่บคือเกานะครับทุกคนวันนี้ก็มีข้าวสวยเช่นเคยนะครับทุกคนนะอืมนะอยู่บ้านก็จะทานข้าวสวยกินข้าวสวยนะครับทุกคนนะ ส่วนอยู่ข้างนอกก็เป็นอีกเรื่อง <laughs> อืมโอเคนะครับทุกคนนะวันนี้ก็ทานกับแม่บ้านสองคนเช่นเคยนะครับทุกคนมา
กินตอนไหน
โอเคนะครับทุกคนนะมาแซ่บมาจวดด้วยกันนะก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดก็ถามข่าวถามคราวทุกคนทุกท่านนะเป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหมครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะนะครับส่วนผมก็สบายดีนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนหูหมูก่อนเลยแล้วกันครับทุกคน อืมถ้าไม่หมดยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยครับทุกคนวันนี้ อืม เลยจังหู จะไงครั้งอะไรเงย แปลว่าอร่อยมาก ต้มยำปลากระพงนะครับคุณ อร่อย เนื้อปลาแน่นๆนะครับทุกคนนะ มาเด้อครับทุกคน อืม
นะ แซ่บเวอร์
อร่อย
ค่ะแบบ
แซ่บมาก
ข้าวโพดอ่อน
อืม อร่อยมากครับทุกคนต้มยำปลากระพงโอ้ยแซ่บนะครับทนเนี่ยเสียดายนะ อืมน้ำน้อยไปหน่อยนะครับทน ขี้เกียจเติม <laughs> อร่อย
ต้องใส่เยอะ
สดมาก โอเคครับทุกคนก็
มาเลยทีนี้ไลน์แมน
ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเนาะขอบคุณหลายๆครับนะอิ่มแล้วดื่มน้ำ
ว่าแล้ว
แต่มันก็ต้องมาเพราะมันรับออเดอร์ไปแล้ว
กูต้านะครับ
ฮะ
เขาก็ต้องมาอยู่แล้ว
แล้วเขาดันรับออเดอร์ไปก่อนฝนมา
ให้ติดความไปเถอะ
วันนี้ก็อร่อยมากนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเนาะขอบคุณหลายๆนะครับวันนี้อิ่มแล้วคงต้องขอกล่าวคำว่าจุงกาสวัสดีครับ พบกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับเพื่อนบ๊ายบายครับไปแล้วครับ พบกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนบ๊ายบาย